วิธีขอคืนภาษี TaxRefund ที่สนามบินเถาหยวน ไต้หวัน ต้องทำยังไง
TaxRefund นะคะ อันดับแรกเราก็สแกนพาสปอร์ตจริงๆก็มีภาษาไทยด้วยนะ โอเค สแกน Cash for cash
ไปไปวาง
แล้วก็จะเราเราเลือกได้
อะไรข้างในแล้วเนาะ
The cash counter is over there.
เรารับเป็นเงินสด
เดี๋ยวหนูจะซื้อแล้วบอก